แต่เขาก็สัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในกระดูก รูปปั้นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า ใบหน้าขององค์พระทรุดโทรมและมีรอยร้าวไปทั่ว ราวกับผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน นาทีเปิดไฟฉายในโทรศัพท์มือถือ ส่องไปรอบๆ ผนังโบสถ์มีร่องรอยภาพเขียนฝาผนังที่เลือนลาง บางส่วนถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และรากไม้ เขารู้สึกขนลุกซู่ เมื่อสายตาไปสะดุดกับเงาสูงใหญ่ ทาบทับอยู่บนกำแพงด้านหลังพระประธาน มันเป็นเงาของอะไรบางอย่างที่สูงกว่าตัวของคน ผอมราวกับกิ่งไม้แห้ง ทันใดนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นข้างหูของนาที เสียงนั้นแหบพร่า เย็นเยือก ราวกับลมหายใจจากปรโลก ช่วยด้วย นาทีสะดุ้งสุดตัว หันไปทางต้นเสียง แต่ว่าไม่พบใคร ความกลัวเริ่มคลืบคลานเข้าสู่จิตใจของเขา แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่มากกว่า นาทีจึงพยายามรวบรวมสติ และตอบกลับไปอย่างกล้าๆกลัวๆใครอะใครอยู่ตรงนั้น ออกมานะเว้ย เงาที่อยู่ด้านหลังพระประธาน ค่อยๆเคลื่อนไหวช้าๆ เผยให้เห็นร่างสูงใหญ่ที่ค่อยๆปรากฏขึ้นในเงามืด มันเป็นชายร่างผอมสูงเสียดฟ้า ผิวหนังเหี่ยวย่นและแห้งกรัง